ป้ายหน่วยใหญ่หรือหน่วยเล็ก
ใหญ่พันธุ์ดีเลย
ช่างมือไปไหนอะ
ตะเอ๊ะ
ประหยัด
ตะเอ๊ะ
ไปไหนเนาะ จักไปไหนไปแล้ว
ต้นไม้ใหญ่ในสวนป่าเขาเลย คนงานเขาจะเอา
อ๋อ
ก็จะได้รู้ว่า นี่คือน้ำผึ้งป่า กลิ่นมันจะหอม ต่างกันมาก ต่างกับฟาร์มที่ผมซื้อวังน้ำเขียวต่างกันเยอะเลย น้ำผึ้งป่าครับ รสชาติมันจะหอม เธอเมื่อยมา มาเธอเมื่อยมาเอาสักช้อนหน่อย มันจะหอม เต็มช้อนเลย
มันจะขมนะ
ก้มลง
มันเป็นน้ำผึ้งป่านะ
หนูก้มลง
เออ
โอ้โห ทีนี้บินได้เลยเจะเมื่อย
ยามันโลกิน
พอแล้ว นี่เจียให้พี่เมยเขาบอกเชียร์พี่เมย ด่วนไป
กินต้มเห็ดใช่ไหมคะป่ากินนก
อันนี้ต้มเห็ดประยาวก็
แต่ไป
เห็ดอันนี้มันดำ
ชี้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 
ต้มไว้กลางนะ ส่งเอาตัวเห็ดนะลูกล้างน้ำซะก่อนถ้าหลานป่านี่
ป้าไปตักเอามาไว้ให้นายโยกเพิ่ม
คิดถึงหลานอยู่แต่ว่า
นายโยกเพิ่มเลย
เยอะเกินไป
พ่อแม่พาทำมาต้องมีเหตุผลนะเหมือนแกงหน่อไม้ต้องใส่ยะนาง
เผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอก
เพราะว่าเขาไม่มีกะทิทำไมแต่ว่าใบนี่ใส่เรา แม่บอกว่า พอแม่พ่อเฮ็ดมากอะเฮ็ดคือพ่อแม่ ก็ไม่อธิบายนะแต่ว่า ก็ต้องมีมันต้องมีเหตุอะเนาะ ว่าพอแต่ว่าพ่อแม่พ่อเฮ็ดมากก็เฮ็ดคือพ่อแม่ละล่ะ <laughs> ไม่รู้เหตุผลแต่ว่าทำ ช้อนหนึ่งอิ่มเลย
เมื่อก่อนก็
เอาอีกไหมจะเมื่อยมาลุงแท้
เขามีวิธีการเก็บอาหารถนอมอาหาร ใช่ไหมเหมือนปลาร้าเนี่ยเอาปลามาเก็บคือมันก็มีคุณค่า
เขาไม่มีสารพิษอะไรหรอกนะ
ใช่ใช่
ไม่เหมือนทุกวันนะ
ลงไปได้ไง
นี่
มันลงไปอีกแล้วเมื่อกี้
อะไรขายแมลงวันเหรอ
เก่ง
ทำไม
แมงวันมันเก่งนะปิดแล้วมันยังลงไปได้อีก ปิดให้หนาเลย